สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองรายการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ คนส่วนใหญ่ในโลกนะครับไม่มีความรู้เรื่องเงิน ระบบการเงิน มุ่งทำงานหาเงินนะครับแต่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากระบบการเงิน ไม่ทราบว่าทุกท่านนี่ทราบบ้างหรือเปล่านะ คือว่าที่จะมาชวนคุยกันในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปให้ความรู้เรื่องเงินนะครับถือว่าเป็น episode 1นะครับเรื่องความแตกต่างระหว่าง Money คือเงินกับ Currency นะครับคือเงินกระดาษนะครับ ผมได้ฟังเรื่องนี้นะครับมาจากคลิปนะของนายไมค์มาโรนี่นะครับเมื่อประมาณ5ปีที่แล้วนะก็ถือว่าเป็นเนื้อหาที่สำคัญนะครับทำให้ผมได้ข้อคิด และค้นลึกลงไปในเรื่องของการเงินและระบบการเงินนะครับทำให้ผมมองอะไรหลายอย่าง ที่มาของเงินนะครับโบราณเนี่ย ก็ใช้ระบบแลกเปลี่ยนมันยังไม่มีเงินนะครับเงินมันเป็นสื่อกลางของการแลกเปลี่ยนนะสมัยก่อนใช้วิธีการแลกเปลี่ยนสิ่งของกันเลยเรียกว่า barter system นะระบบเช่นเราปลูก แอปเปิลอีกคนนึงปลูกกล้วยก็มาแลกกันนะครับนะหรือว่าบางคนเลี้ยงไก่ นะบางคน เลี้ยงปลานะบางคนทำพืชผักผลไม้ก็มาแลกเปลี่ยนกัน หรือบางคนปลูกข้าว บางคนเลี้ยงวัวนะบางคนก็เอาวัวไปแลกกับข้าวอย่างเงี้ยเป็นต้นก็เรียกว่าระบบแลกเปลี่ยน barter system นะครับ แต่สังเกตไหมครับมันเป็นความยุ่งยากมันไม่สะดวกเพราะอะไรครับเพราะระบบนี้จะต้อง มีผู้มาแลกเปลี่ยนที่มีความต้องการตรงกันถ้าเกิดเราเคยดูหนังโบราณเนี่ยนะเขาจะมีตลาดแลกเปลี่ยนนะซึ่งอาจจะเปิดเป็นทุกวันนะหรือว่าเปิดทุกสัปดาห์หรือเปิดทุกเดือนนะคนแต่ละคนมีอะไรที่มาแลกเปลี่ยนเขาก็จะมาที่ตลาดนี้เพื่อแลกเปลี่ยนกัน นะครับนะแต่มันก็ยุ่งยากนะเพราะว่ามันไม่มีสื่อกลางต่อมาจึงมีการพัฒนาสื่อกลางนะครับนะก็คือเงินนั่นเองนะเงินก็คือสื่อกลางนะครับนะที่เป็นการแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นสังเกตว่าเงินโบราณเนี่ยรูปร่างแปลกประหลาดนะครับนะอันนี้คงเป็นเงินจีนนะถ้าเราดูจากนะสมัยหนังจีนนะ เราจะเห็นว่าเงินรูปร่างแปลกประหลาดนะครับ มีใหญ่บ้างเล็กบ้างนะดูเหมือนไม่สม่ำเสมอนะมันเป็นตัวแทนนะของการแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเงินเนี่ยนะลักษณะนะ ก็คือเอาผมพูดถึงเรื่อง money ก่อนแล้วกันเงินนะ money เงินนะ currency คือเงินกระดาษนะพูดถึง money คือเงินก่อนแล้วกัน เพราะฉะนั้น money เงินเนี่ยมันเป็นตัวกลางของการแลกเปลี่ยนสังเกตไหมฮะสมัยก่อนเนี่ยนะก็จะใช้ วัสดุเช่นพวก หอยบ้างนะ ที่เช่นเงินพดด้วงเนี่ยนะหรือว่าเป็นโลหะนะ ที่อาจจะหาได้ยากหน่อยนะครับต้องมีแม่พิมพ์อะไรพิมพ์ขึ้นมานะครับนะมีสัญลักษณ์อะไรประมาณนี้นะครับไม่ใช่ว่าโลหะทั่วๆไปที่หาได้ แล้วต่อมาก็มีการเพิ่มมูลค่าของมันขึ้นโดยการใช้โลหะที่หายาก ซึ่งเราก็ทราบดีว่าโลหะที่หายากคืออะไรครับ ก็คือ ทองคำนะครับกับเงินคือ silver เงี้ยนะเพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นนะเงินสมัยโบราณเนี่ยนะสร้างมาจากทองคำแล้วก็ silver เงิน นะครับ เพราะมันจะได้มีค่าในตัวมันเองนะมันจะได้ไม่ใช่เป็นของที่ จะหยิบขึ้นมาแล้วสมมุตินะครับนะเสกสรรมันขึ้นมาให้เป็นเงินนะครับมันเงินสมัยโบราณเนี่ยจึงเริ่มนะหาจากไอโลหะที่มีค่าเช่นทองคำหรือ silver เงินขึ้นมาทำเป็น money คือเงินจริงๆนะครับลักษณะของมันก็คือนอกจากเป็นตัวกลางการแลกเปลี่ยนแล้วเนี่ยหน่วยทางบัญชีของมันก็คือ มันวัดได้ นะเช่นทองคำบริสุทธิ์1ออนซ์อย่างเงี้ยนะเขาก็จะวัดออกมาได้มันสามารถเคลื่อนย้ายนำไปไหนมาไหนได้พกติดตัวไปไหนมาไหนได้ นะครับมันสามารถทนทานใช้ได้ยาวนานคือใช้ครั้งนี้แล้วก็ใช้ครั้งที่2 3 4ใช้ครั้งที่100ใช้ครั้งที่พันได้ทนทานยาวนาน แล้วก็สามารถแบ่งออกเป็นย่อยๆได้คือสามารถเอาไปทอนนะแลกเปลี่ยนเป็นขนาดเล็กลงได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเหรียญทองคำนะมีเหรียญเงินนะหลายขนาดนะเราสังเกตนะครับแบ่งออกเป็นส่วนย่อยๆได้ แล้วก็แต่ละหน่วยของมันเนี่ยจะเหมือนกันนะไม่ว่าจะ ใช้ที่ นี่นะหรือว่าใช้ที่ รัฐไหน นะครับ ใช้ที่ชุมชนไหนนะทุกคนก็จะรู้นะว่ามันเป็นหน่วยของมันเนี่ย นะเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเหรียญทองคำที่รัฐนี้กับเหรียญทองคำที่รัฐนั้นเนี่ยนะก็คือเหมือนกัน แล้วมันก็สามารถเก็บรักษามูลค่าของตัวมันเองเป็นระยะเวลายาวนานได้ นะ หมายถึงว่านะสมมติว่าเราถือทองคำใช่ไหมนะทองคำเนี่ยมันสามารถเก็บรักษามูลค่าของมันได้ยาวนานได้เงิน silver เนี่ยก็สามารถเก็บนะครับรักษามูลค่านะของตัวมันเองเป็นระยะเวลายาวนานได้นะครับเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่า พวกนี้มันเป็นโลหะมีค่า นะครับมันเป็นของที่มีปริมาณคงที่เป็นของที่มีปริมาณจำกัด นะฮะ มันไม่สามารถที่จะพิมพ์ขึ้นมาใหม่ได้ นะไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าสร้างความสมมุติมันขึ้นมาใหม่ได้นั่นเอง นะนี่คือลักษณะของคำว่า money เงินนะครับนะซึ่งมันแตกต่างนะจากคำว่า currency currency แปลว่าเงินกระดาษ ลักษณะของ Currency เงินกระดาษเนี่ยจะเห็นว่าคุณสมบัติเบื้องต้นหลายอย่างคล้ายกับ Money คือเงิน นะ Currency เงินกระดาษเนี่ยมันเป็นตัวกลางของการแลกเปลี่ยนได้ นะครับนั้นมันเป็นหน่วยทางบัญชีเหมือนกันนะเช่น1ดอลลาร์ นะครับ1ปอนด์ นะครับนะ1เยนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันมีหน่วยทางบัญชีนะที่มันตีอยู่ที่กระดาษก็แล้วแต่ที่พิมพ์ออกมานะเราก็จะรู้ว่านี่คือหน่วยทางบัญชีนะครับ มันสามารถเคลื่อนย้ายนำไปไหนมาไหนได้ถูกไหมเงินกระดาษก็พกใส่กระเป๋า ถูกไหมฮะ มันทนทานยาวนานนะถ้าเรามีแบงค์ นะครับที่เป็นเงินกระดาษนะครับนะเช่นดอลลาร์ปอนด์เยนหยวน เราสามารถใช้วันนี้ใช้พรุ่งนี้ใช้เดือนหน้าใช้ปีหน้าใช้100ครั้งพันครั้งมันยังใช้ได้ตราบที่มันไม่เสียหายเขาเรียกมันทนทานยาวนาน แล้วมันก็สามารถแบ่งออกเป็นย่อยๆได้คือเราสามารถทอนได้ใช่ไหม นะเรามี100ดอลลาร์ก็ไปทอนเป็น10ดอลลาร์5ดอลลาร์ได้ใช่ไหม ถ้าเรามีเงินเยนนะครับหมื่นเยนทอนเป็น 5,000 1,000 เยนได้ใช่ไหม หรือว่าเรามีเงินปอนด์อย่างเงี้ยเราก็สามารถทอนได้นะจากปอนด์ก็สามารถทอนออกมานะเป็นย่อยๆได้ และแต่ละหน่วยของมันก็เหมือนกันนะเหมือนกันแปลว่า ดอลลาร์ที่ใช้ในประเทศไทยกับดอลลาร์ในสหรัฐ นะเยนที่ใช้ใน ญี่ปุ่นนะครับกับเยนที่ใช้ในเมืองไทยมันเหมือนกัน นะครับนะหรือเงินยูโรนะครับที่ใช้ใน สหภาพยุโรปเนี่ยมาใช้ในไทยก็เหมือนกันคือแต่ละหน่วยของมันเหมือนกันใช้ที่ไหนก็เหมือนกัน แต่สิ่งที่มันแตกต่างจาก Money นะครับ Currency เงินกระดาษเนี่ยมันแตกต่างจาก Money คือเงินเนี่ยตรงที่ว่ามันเก็บรักษามูลค่าของตัวมันเองเป็นระยะเวลายาวนานไม่ได้นะครับ คือมันจะลดมูลค่าตัวมันเองไปเรื่อยๆมันใครที่เก็บ เงินกระดาษเนี่ยเงินสดเนี่ยมันจะลดมูลค่ามันเอง นะครับ เพราะว่ามีอุปทานทางการเงินหรือ Money Supply ที่รัฐบาลและธนาคารกลางพิมพ์มันออกมาได้เรื่อยๆเพิ่มมันขึ้นได้เรื่อยๆนะที่ขณะนี้เขาทำกันเนี่ย นะธนาคารกลางต่างๆพิมพ์เงินออกมาเรื่อยๆเนี่ยนะทำให้กำลังซื้อหรือเราเรียกว่า purchasing power ของมันนะลดลงเรื่อยๆนะครับมันใครที่ถือเงินกระดาษเนี่ยเยอะเกินไปที่บอกว่าเนี่ยเก็บเงินสดเนี่ยนะไอเศรษฐกิจแบบเนี้ยเงินฝืดต้องเก็บเงินกระดาษเก็บเงินกระดาษ ถ้าเก็บแล้วนะไม่ใช้ในระยะเวลาหนึ่งเนี่ยนะค่าเงินของมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะเขาเรียกว่า purchasing power ของมันลดลงตาม เวลาเขาพิมพ์เงินออกมาอุปทานทางการเงิน money supply นะครับมันนี่คือความแตกต่างระหว่าง money คือเงิน นะกับ currency คือเงินกระดาษ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองลักษณะแบบนี้ทำไมนักลงทุนจำนวนมากนะครับนะหรือว่าพวกที่มอง ทองคำเนี่ยเป็น safe haven เป็นหลุมหลบภัยที่เขาพูดถึงว่าการ storage wealth เนี่ยที่มันสามารถเก็บมูลค่าของมันได้ยาวนานทำไมเขาถึงมองว่าทองคำเป็น money คือเงินทองคำไม่ใช่ currency currency คือเงินกระดาษ แต่พวกเงินพวกนี้เป็นเงินกระดาษเพราะอะไรครับเพราะว่าเงินกระดาษมันสามารถสูญเสีย เสถียรภาพได้หลายครั้งเนี่ยนะอย่างที่เราเห็นในทศวรรษนี้ อย่างเวเนซุเอลาเนี่ยสูญเสียนะเสถียรภาพทางค่าเงินกระดาษ นะ fiat currency เนี่ยครับ currency จริงๆเขาเรียกว่า fiat currency คือเงินกระดาษเห็นไหมครับพอสูญเสียเสถียรภาพว่าเงินไปซื้อของ เงินอย่างเงี้ยแลกกับสินค้า นึกภาพไหมครับแต่ถ้าเกิดไปเทียบกับทองคำล่ะครับทองคำก็ มีค่าของมันตลอดไปแลกกับสินค้าไม่ต้องใช้เยอะอย่างนี้ แต่ถ้า fiat currency เนี่ยนะถ้าพิมพ์ออกมามาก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 บางทีมันเป็นเศษกระดาษเลยนะครับมันเป็นขยะไปเลย อย่างเกิดในเวเนซุเอลาในทศวรรษนี้ย้อนกลับไปนะเกือบ1ศตวรรษที่แล้วปี 1919 ถึงปี 1925 เกิดในไวมารีพับลิกก็คือเยอรมันในสมัยโน้นนั่นเองนะครับ เกิดเงินเฟ้อสูญเสียเสถียรภาพเงินเห็นไหมเงินเป็นเข่งๆเททิ้งถนนกวาดทิ้งเลยนะครับเพราะมันไม่สามารถเก็บรักษามูลค่าของตัวมันเองเป็นระยะเวลายาวนานได้ ถ้ามีการพิมพ์เงินมีการขยายอุปทานทางการเงินออกมาโดยรัฐบาลโดยธนาคารกลางพิมพ์มาเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายมันสูญเสียกำลังซื้อเป็นแบบนี้ อันนี้คือการเปรียบเทียบให้ฟังว่า Money นะครับหมายถึงเงินเนี่ยมันต้อง storage well ได้มันต่างจาก currency คือเงินกระดาษมัน storage well ไม่ได้นะครับ ถ้าเราพิสูจน์ความจริงอย่างหนึ่งก็คือเราดูเรื่องของดอลลาร์กับทองคำนะครับในปีที่ก่อนจะเกิดนะครับ การ นะครับเปลี่ยน นะครับโดยการยึดทองคำเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยราคาทองคำต่อดอลลาร์คือ25ดอลลาร์ ต่อ1ออนซ์นะแต่พอมีการยึดทองคำแล้วก็ราคาทองคำใหม่กลายเป็น35นะครับดอลลาร์ต่อออนซ์เห็นไหมฮะทองคำมัน สูงขึ้น ต่อมานะครับในปี 1971 นะครับก็มีการประกาศนะครับยกเลิกการผูกติดเงินกระดาษกับทองคำทำให้ปี 1980 เนี่ยนะครับราคานะทองคำไปที่850ดอลลาร์ต่อออนซ์ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ราคาทองคำขึ้นหรือ จริงๆไม่ใช่ราคาทองคำขึ้นนะครับแต่เป็นเพราะว่า currency หรือเงินกระดาษ fiat currency เงินกระดาษก็คือดอลลาร์เนี่ยมันลดมูลค่าลงนะครับ เราจะบอกว่า purchasing power กำลังซื้อของมันลดลงฮะเมื่อเทียบกับทองคำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงตามลักษณะแบบนี้อะไรคือ money ล่ะครับก็ทองคำคือ money นะครับเพราะฉะนั้นดอลลาร์เยนหยวน นะรูเบิล นะครับหรือบาทของไทยเราคือ currency คือเงินกระดาษมันจะสูญเสียมูลค่าสูญเสียกำลังซื้อไป นี่คือความรู้นะเบื้องต้นนะครับใน episode 1นะความแตกต่างระหว่าง Money คือเงินกับ Currency นะเราจะมองเห็นแล้วว่าทำไมนักลงทุนนะถึงนิยมเก็บทองคำมองว่าเป็น safe haven เป็นหลุมหลบภัยทองคำ1ออนซ์เท่ากัน ในปี 1929 นะครับราคาหนึ่งเทียบกับดอลลาร์ปี 1934 อีกราคาหนึ่งเทียบกับดอลลาร์แล้วก็ปี 1980 อีกราคาหนึ่งเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับส่วนราคาเท่าไหร่ย้อนดูได้นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคนติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ